วัดอะไรเนี่ย
สี่ห้าห้าก้อนพอดี
ฮะ ผมว่าเป็นจวัคคีทั้งห้า พระพุทธเจ้าศูนย์กลาง
โอ้ห้านู่นอีก
โอ้นี่สวยมาก วัด ไม่เคยเข้ามา ฝั่งธนบางกอกน้อย
เขารถไปจอดทำอะไรอ่ะไม่
สมเด็จย่า
ร้านอาหาร
ตรงข้ามวัดอนงคงคาราม
ไม่เขามาจอดทำไมตรงนู้นร้านอาหารอ่ะ
นี่มันทางออกเดี๋ยวทางออกตรงนั้นก็อาจจะมี
เออประตูนั่นนะ
ทางออกไปทาง
ไม่ไม่ใช่ทางออกทางเข้าไปวัดนู้น
เออเดินวันนี้ก็เปิดวันวันสำคัญ
คนละฝั่ง โอ้นี่ประตูออกรอบนอกเนี่ย นี่ทางออกตรงนี้
เออไม่ขอเน้นให้ท่องเที่ยวไงช่วงเดี๋ยวเข้าไปดู
วัดที่เขาเปิดไม่มีวัดนี้ไม่เห็นมีชื่อบอกเลย
นี่แล้วน่าจำยากไป
รู้แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เขาประกาศ
ออกมาได้ เขากำลังเตรียมงานเขามีจะมีงานก็
เออ เขาจะเพิ่งเปิดพรุ่งนี้วันหยุด เห็นพระเขากำลังเตรียมอยู่เห็นไหมครับ
นี่สวยมากสมัย
โอ้นี่เขาทำนี่สวยอะเจ้า เขากำลังเตรียมงานอยู่
มันแบบจีนเจ๋งจีนเนี่ย
อ๋อนั่นนะเขียนจีนด้วย
ศิลปะจีนนะ
อันนี้พระประกาศ
ให้เดินอ้อมรอบ ก็เปิดน้ำตกให้สวย
นี่เขาทำเป็นอะไรดีนะ เขาทำเป็นอะไร
อินอินจันเนี่ยอินจันเขาเกิดที่นี่
ใครอะ
ต้นอินจัน เลยพลเอกเจน เจนสิทธิ์คนศิลปะพลโทกิตติเมธ
อินจัน
ธนาพิบูลชัยพัฒน์คุณละอตั้งคา ละวะคุณทีโอเอเพนปลูกสิบหกกันยายนสองห้าหกหก
เขาปลูก
ต้นอินจันเออต้น
อ๋อพุ่งต้นอินจันไม่ใช่อะไรแล้วเขาเขียนว่าอินจันไม่ใช่
นึกนึกว่าไออินจันนึกว่าฝาแฝด นึกว่าฝาแฝดเมืองไทย
เขาเขียนอินจันต้นอินจันเขาปลูก นี่ต้นอินจัน ใบเป็นแบบนี้ต้นอินจัน
สมเด็จพระเจ้า สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาคเจ้าของวัดนะชื่อวัดอะ
ปลูกทั้งห้าสอง
สองสามเจ็ดสอง ปลูกสถาปนาพระอารามไปสร้างวัดเนี่ยสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สถาปนาพระอาราม ของโจต้นใหญ่หนาเลย เจ็ดสองตัวนี้หกหกใกล้จะร้อยปีแล้ว วัดนี้สวยนะ
คนเก่าแก่ โอ้ดูประตูดิประตูเขาทำสวยนะประตูดูดิเขาลายไทยแบบโบราณ
เสมาใบเสมา อินจันทร์ใครอ่านสมเด็จพระเจ้า สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาค ปลูก เมื่อครั้งสถาปนาพระอารามสองสามเจ็ดสอง ยังแข็งแรงดี
บุญนาคและสายตระกูลบุญนาค
คุณดนุชบุญนาคและสายสกุลบุญนาค
หก
สองห้าหกหก
หกกันยา สิบหกกันยาวันเกิดของน้อง วันเกิดน้องแทนคุณ นี่ตระกูลบุญนาค
ประธานเจริญสิริวัฒนภักดีนะ
ตระกูล
เจ้าของเบียร์อัศวินถาปณีเตชะเจริญวิกุลปลูกเลยวาระทอดกฐินพระราชทาน
อ๋อ
สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหก
เก้าพฤศจิกาสองห้าหกหก
ปีนี้เอง
อืม ประธานเจริญ ของอะไร
ประมาณนี้
ของอะไรบริษัทเบียร์ช้างเหรอ
เบียร์ โอ้เนี่ยสวยมากอิน
ท่านผู้เจริญนี่ไม่สวมรองเท้าขึ้น
เออเลย นี่พระประชุมห้าองค์
<laughs> สร้างลีลา
นี่สวยมากเขาทำล้อมกันใบเสมาไม่โดนฝน หักยอดหัก
ช้างลีลาที่ทำมือเงี้ยสองอัน
นี่สวยด้วยเออ ลานแสดง
ใช่ช้างลีลาทำมือเงี้ยสองอัน
ลานแสดงธรรม
เออนี่ดอกบัวดอกหนึ่ง
อืม
เออ
เออศิลปะจีนคอหักหมดละ
นี่ดอกบัวดอกหนึ่ง ท่านผู้เจริญไม่สวมรองเท้าขึ้นอุโบสถ เราเดินรอบ
สวัสดีเขามีงาน
ต้นเก่าแก่
ต้อนรับเราสองคนแล้วก็
ไม่เขากำลังจัดงาน
เออหลังจัดงานเลยมีเราสองคนเลย
เดินดูสถานที่เขาเพิ่งเก็บไว้
นี่สวยมากประทุมโค้งสวยแบบจีน
โอ้นั่นต้นไม้นั่นสวย
พลอากาศโทสมยศจันทวงศ์ขุดวีรวัฒน์ทองดีพันธ์ปลูกสาวประชุมไตรยุทธ
ต้นนี้สวยเลย
สองห้าหกหก
เนี่ยสวย ใบมันแตก
เราจะถ่ายภาพนิ่งก่อน จริงๆก็นะ
สปีก